เจอแต่เรื่องร้ายหมดไม่เหลือทางไปสิท่า ดูสภาพแกสิโคตรจะหมดหวัง โศกโศและโสมม เกือบจะกังหลังบ่า ขาดยาสมองเบอร์เบอร์สติพัง หลงทางสุดขวาง ชีวิตแกล่มสลาย อยากบอกให้แกฟังใช่ ชิบหาย
เดี๋ยวไงนะ
ไอ้ขี้แพ้ เออ แกมันขี้แพ้ ดูนี่แม่งโคตรจะขี้แย แย่แย่ไอ้กระเทย
เฮ้ย
ฉันกับแกขี้แพ้
ขอบใจอีดอก
ต้องแต่งหน้าอาแกนี่แหละ จะแง ยอมจะแงเป็นแก
มันควรทำให้ฉันรู้สึกดีไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนก็คิดคงว่าไม่เหลือใครที่เข้าใจ เรื่องสะอิดสะเอียนที่เข้ามารุมฉัน แต่ถ้าเราบางครั้งก็บึ้มกำแพงดูก็รู้ได้ ว่าเราต่างมีโชคชะตาเชียร์สุดเชียร์
ฉันเองก็คล้ายทางวิญญาณไอ้จิตเพี้ยน
<laughs> แกต้องคิดว่าแจ่มแท้ ไปจากนี่กันเถอะ ไอ้ขี้แพ้ พวกเรามันขี้แพ้ โอ้ยก็ยัง
เมาโคกกดะเนี่ยนะ
อากาตะโอตะเอง
เป็นไอ้ขี้แพ้โง่เฉียวไปคุยโม้ ยังยังก็งงยังฟันดูโว้ไม่ใช่ฉันเท่านั้นที่แย่ ฉันกับแก
แพ้
ขี้แพ้พอกัน
เรื่องการพนันเสี่ยงดวงเนี่ยชอบเชียว
เรื่องการชอบจริงทุกสิ่งเสียวเวลายาหรือเซ็กทอยได้เลย
เอาดิน้องเบอร์มา มาเด้
หมดแย่จัง
ให้ดวงวิญญาณเพื่อขายแรงพลังตกอยู่ใต้ตีนไอ้ปีศาจ กักขัง
ขังกดทับสุดเขตไม่เว้นไว้ ไอ้ขี้แพ้เอ่ยแกมัน
ขี้แพ้บางทีถ้าเราแค่ยอมทน ขี้เยี่ยวกับพุงชน ผลที่ลงเอยคงจะเปลี่ยน
เลิกเคียด
ขี้หน้าตัวเราเอง
และมุ่งหน้าให้พบวันที่รอเธอ เจอกันได้เปิดชัดโชว์ว่าเป็นไอ้ขี้แพ้แบบ